สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดตัวแฟนเพจช่อง Nonny dot com กันนะคะ ก็เย่เป็นแฟนเพจใน Facebook นะคะ ก็สำหรับคนที่อยากรู้ว่าแฟนเพจเป็นยังไงต้องค้นหายังไงนะคะ ก็ค้นไปที่ Facebook นะ มันจะมีให้ช่องที่ค้นหาใช่ปะคนเขียนไปว่า Nonny dot com นะคะ แต่ว่าถ้าคนที่แบบโอ๊ยยากจังซับซ้อนอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของแฟนเพจไว้ที่ description นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ description ข้างล่างนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคนที่อยากค้นนะคะ ก็คนเขียนตรงช่องที่มันไว้ค้นนะคะว่า Nonny dot com นะคะ ก็จะเจอแฟนเพจเลยนะคะสำหรับแฟนเพจนะคะจะลงเกี่ยวกับเรื่องประกาศผลกิจกรรม เรื่องต่างๆ เรื่องที่แบบสินค้าหรือว่าเป็นเรื่องหลายๆอย่างเอามาพูดคุยกันได้นะคะ ก็วันนี้มาแค่นี้นะคะ อย่าลืมไปดูแฟนเพจ Nonny dot com กันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปดูแฟนเพจด้วยนะคะ